ครับจากร้านบายพาสเบาะนะครับผมคันนี้เป็น MAZDA 2 นะครับ Skyactiv เปลี่ยนเบาะคู่หน้าเป็นเบาะมือ 2 ญี่ปุ่นนะครับ MAZDA RX-8 นะครับเบาะสภาพสวยเลย เบาะซักทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับเบาะซิ่งนั่งกระชับตัว ฟังก์ชันการใช้งานก็มีเลื่อนหน้าถอยหลังครับผม แล้วก็ปรับเอนนอนครับ ปรับนอนพับขึ้นมาครับ แล้วก็มียกสูงต่ำ ยกลงครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีกระเป๋าให้หนึ่งข้างครับ ด้านซ้ายครับผมเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายดีด้านคนนั่งนะครับ เลื่อนหน้าถอยหลัง การแปลงขาติดตั้งก็คือต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับ ไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับ ใช้เหล็กให้หนา รับประกันให้ครับดูแลให้หลังการติดตั้ง รางเลื่อนคล่องๆเลยนะครับ มือเดียวเลย นอนได้เยอะแล้วนะครับผม นอนได้ราบเลย ประมาณนี้ ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี 085-090-3855 ขอบคุณครับ